สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 งานเกษตรสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะเรียนในเรื่องของหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ และวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะกันค่ะ มาดูหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ 1 ค่ะ เราต้องทำการเตรียมภาชนะก่อนนะคะ ก็คืออาจจะเอาภาชนะที่ทำการอะไรคะ มีการชำรุดเล็กน้อยหรือหาได้ง่ายๆ ภาชนะควรที่จะไม่ลึกเกิน 10 เซนติเมตรนะคะ และที่สำคัญต้องเจาะรูให้น้ำระบายออกได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เห็นไหมคะ ยางรถยนต์ กระมังหรือถังที่มีรอยแตกนะคะ หรือสามารถนำขวดน้ำที่ใช้แล้วค่ะ เอามาปลูกผักสวนครัวได้ค่ะ 2 ค่ะ การเตรียมพันธุ์พืชนะคะ ก็คือเราควรที่จะเลือกพันธุ์พืชที่อะไรคะ อย่างรากตื้น ยกตัวอย่างเช่น โหระพาดังในรูปนะคะ ก็คือเอาก้านที่เราไม่ได้กินนะคะ เอามาชำในการที่เอามาแช่ไว้ในน้ำนั่นเองค่ะ ใบมันก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ หรือจะเป็นเมล็ดผักบุ้ง โหระพาแบบเป็นเมล็ดก็มีนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ กระเพรา หรือเม็ดผักชีค่ะ ถ้าเป็นพวกเป็นเมล็ดจากพืชเลยนะคะ ควรที่จะเลือกที่แก่จัดและแห้งค่ะ แต่ถ้าเป็นการใช้กิ่งชำก็คือควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ การปลูกค่ะ การเลือกปลูกผักสวนครัวนะคะ เราก็ต้องดูตามฤดูกาลของผักนั้นๆค่ะ และก็ต้องปลูกหลากหลายชนิดในแปลงเดียวกันค่ะ บางชนิดก็อาจจะมีอายุที่สั้น บางชนิดอาจจะยาวคละเคล้ากันไปในแปลงเดียวกันนะคะ หรือถ้าไม่มีพื้นที่นะคะ ก็ดังในรูปเลยค่ะ ใส่ตะกร้ากระมังที่ไม่ใช้แล้วเอามาปลูกแยกเป็นประเภทต่างๆนะคะ หรือถ้ามีพื้นที่ก็ใช้เป็นแปลงก็แบ่งเป็นแต่ละประเภทไปนะคะ ซึ่งเวลาการทานเนี่ยเราก็ควรที่จะอะไรคะ ทยอยเด็ดทยอยมารับประทานนะคะ เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เราก็จะได้มีผักที่สดใหม่นะคะ แล้วก็รับประทานได้ตลอดทุกวันตลอดปีเลยค่ะ มาดูต่อค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ การดูแลรักษานะคะ เมื่อเราปลูกแล้วนะคะ เราควรที่จะรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ อย่างเพียงพอกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช วัชพืชอย่างเช่นพวกหญ้านะคะ ศัตรูพืชก็มีหนอนมีอะไร เราก็ต้องดูแลรักษานะคะ 5 ค่ะ ก็จะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ ก็ต้องดูว่าผักนั้นมีการเจริญเติบโตที่อะไรคะ เหมาะสมในการเก็บหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกผักชีสะระแหน่ ผักบุ้งนี่นะคะ ซึ่งจะนำไปอะไรคะ ประกอบอาหารก็ต้องเลือกผักที่เจริญเติบโต แล้วก็เหมาะสมที่จะไปทำอาหารแล้วเหมือนในรูปนะคะ คราวนี้มาดูค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ เขาบอก 1 ดินร่วนหรือดินปนทรายนะคะ มันจะทำให้รากพืชมันยึดเกาะนะคะ แล้วก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะ 2 ใช้แกลบดิน แกลบเผาหรือแกลบถ่านค่ะ ใช้ผสมในดินนะคะ ใช้ดินร่วนซุยเพื่อให้น้ำได้ผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราควรที่จะอะไรคะ ดูสภาพของดินค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคในดิน และที่สำคัญคือช่วยดูดซับความชื้นและลดความร้อนในดินได้ ส่วน 3 ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก เป็นการเพิ่มธาตุอาหารพืชในดินนั่นเองค่ะ และ 4 ค่ะ ปูนขาว ใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมต่อการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนั่นเองค่ะ 5 ค่ะ ภาชนะนะคะ ที่เราจะสามารถนำมาใช้ในการปลูกผักสวนครัวนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ กะละมังพลาสติก ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ถังน้ำ ขันน้ำ ยางรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะเปลือกไม้นะคะ อันนี้ก็คือภาชนะที่ใช้สำหรับในการใส่ดินปลูกผักสวนครัวได้ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีไม่เยอะนั่นเองค่ะ หรือกระถางดินเผาเล็กๆก็ได้นะคะ 6 ค่ะ ช้อนปลูกนะคะ ลักษณะช้อนปลูกจะเป็นลักษณะแบบนี้ในรูปเลยนะคะ ก็จะใช้สำหรับการย้ายต้นกล้า ขุดหลุมปลูกพืช ตัดดิน ตัดปุ๋ยต่างๆนะคะ เอาไว้ขุดต้นไม้หรือขุดผักสวนครัวขนาดเล็กๆนะคะ 7 ค่ะ ส้อมพรวนก็คือลักษณะจะเป็นคล้ายสามแง่งเหมือนส้อมเลยใช่ไหมคะใช้พรวนดินให้ร่วนซุยนั่นเองค่ะ เพื่อให้อะไรคะ ดินที่เราปลูกนั้น จะสามารถซับน้ำดูดน้ำ น้ำผ่านได้ดีนั่นเองนะคะ ต่อมา 8 ค่ะ บัวรดน้ำใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ไม่ควรใช้สายยางที่แรงจนเกินไปอาจจะทำให้ผักนั้นช้ำหรือเสียหายได้นั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แบบฝึกหัดหลังเรียนค่ะ เรื่องการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ และวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ให้นักเรียนค่ะตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะมี 5 ข้ออะไรบ้าง 2. ให้นักเรียนยกตัวอย่างภาชนะในการปลูกผักสวนครัวมา 5 ภาชนะด้วยกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ